ที่จะพาไปเอานี่
อืม วันพระนี่ล่ะ
ฮะ
วันพระนี่ล่ะ
โอ้ แต่มันอยู่ทางไหนแล้วแม่
เนี่ย กำลังจะไป
ฮะ
เนี่ยกำลังไปเนี่ยกำลังจะ
นี่เหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวขอถามเนี่ย ไม่ได้ขอนานแล้วใช่ไหมนี่
บ่ได้ขอจักเที่ยเดี๋ยวนี้
ไม่เคยขอมีแต่คนเขามาขอ
มีแต่คนมาขอมาลูบ
หลายปีแล้ว
โอ้ย
พูดใหม่คือใหม่เนาะแม่เนาะ
มันแต่ปี47พู้นน่ะ
ตั้งแต่ปี47
47 48พู้นน่ะ
<laughs> แล้วเขาจะอยู่ไหมล่ะแม่
อยู่คือเก่าอยู่คือเก่า
ฮะ อยู่คือเก่าป่ะ
อืม
FC ก็จะงงนะเข้าตั้ง7งวดแล้วทำไมไม่รวยสักที คือเขามาขอนานแล้วนะครับผม
โอ๊ย มันโดนแล้ว
เขามาขอนานแล้วนะ FC นะครับไปเดี๋ยวตามมาครับผม
อืม อืม มันมีโชคมีโชคล่ะ
แม่พาไปนี่แหละครับ บรรยากาศสดๆนะครับผมบรรยากาศสดๆเลย นะครับ แม่รัดพาไป แม่
ฮะ
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วเนี่ย
โอ้
นี่ล่ะ
โหเดินมาไกลเหมือนกันเนาะ
โอ๊ย เหนื่อย
เอาที่ว่าอะไรนะตรงไหนนะที่แม่ฝันว่ายังไงนะ
แม่ฝันเหรอ
ฝันว่ายังไง
แม่ฝันว่า
หันทางนี้หน่อยครับแม่
แม่ ที่แม่ฝันว่า ที่ว่าเจ้าแม่น่ะ ที่ว่าเขาว่าเขาเป็นเจ้าแม่น่ะ
เออ
เราก็มาขอเขา
โอ
เราก็มาขอเขา
้
นานแล้วตั้งแต่ปี47นู่นแหละ47 48นู่นแหละ ที่เขามาขอ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ แม่ก็ไม่ให้เขาเข้ามา
โอ้สถานที่ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าเขาฝังกันเนี่ยครับ
ตรงนี้แหละที่ว่า
เป็นป่าเลยเหรอครับแม่
แต่ก่อนมันเป็นป่า เป็นป่าช้าหมดเลย
โอ้เป็นป่าช้าหมดเลย
ป่าช้าหมดเลย
แล้วใครมาล้อมรั้วอะไร
เขาก็ เดี๋ยวนี้มันก็ เขาก็เป็นที่ใครที่มันแล้วเขาก็นั่นแล้ว
อืม
เขามันเป็นที่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนมันเป็นป่าช้าเก่า
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาป่าช้าแล้วก็มีวัดแล้ว เขาก็มีวัด
โอ้แสดงว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า
อืม
เขาก็มาขอใช่ไหมครับ
มาขอ
อืม
นี่เราก็จะมาขอเลย
ครับแม่ก็จะพามาขอ
แม่พามาขอ
โอ้ย ไม่ได้มานานแล้วใช่ไหมแม่
โอ้ย นานแล้ว ตั้งแต่ปี
หันมาทางนี้นิดนึงแม่
ฮะ
หันมาทางกล้องหน่อยครับ
ตั้งแต่ปี 46 47นู่นน่ะ
เออเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ย ก็ไม่ได้ขอมาเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ไม่คือ จะพามาทำพิธีขอคืนวันพระ
จะพามาพิธีขอวันพระ
เอาไปเดี๋ยวไปร่วมพิธีผม
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน้ผู้ชมมื้อนี้กะ
โอ มาดึกดึกเดือนเดือน
มาดึกๆนี่ล่ะ
เออ
สิพามาเอาเลขผีท้องกลมเนาะค่ะ
เออ นี่แม่รัดก็มาด้วย
เอาโศกเอาหมานพี่น้อง
<laughs>
พามา
นั่งข้างล่างไม่ได้ผมแม่
คือ แต่ว่าอยู่นี่แข็งอยู่เด้
โอ้ เออ
ซูนคิงแต่มาผุนเป็นวินหัวเป็นสิเป็นลมเด้เพิ่นต่ำแต่บ่ทันมาพุ่นเด้
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยมาขอโศกขอหมานเด้ออันเจ้าย่าเอ้ย
ครับ
เพิ่นอิหยังก็เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยังก็แม่
เพิ่นเป็นเจ้าแม่
เพิ่นเป็นเจ้าแม่เนาะเอาเดี๋ยวสิขอ
อืม
เอาสามตัวสองตัวเบิกทรัพย์ถนัดเอาแบบนี้เนาะค่ะ
เออ คือประวัติเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม แม่
ประวัตินี่บ่
ครับผม
ประวัติแต่ก่อนนี่เป็นป่า ป่าดงดิบเลยล่ะ
เออ
ป่าช้าเลยติ
บ่มีคนเป็นป่าช้าเก่าบ่มีคนเข้ามา
ครับ โอ
ถ้าคน
้
แบบว่าคนจี้คนลักคนหยังสิมาลี้อยู่นี่ล่ะ
ครับ
มาลี้มาซ่อนอยู่นี่ คนที่คนลักของลักหยังเขานะ
อืม
มาลี้อยู่ในป่าดอนกะดีนี่
สมัยก่อนใช่ไหมแม่
อืม บ่แม่นสมัยก่อนสมัยเรานี่ล่ะ
อื
แต่ว่าอั่น
ม
สมัยเฒ่าพ่อเฒ่าแม่อยู่ แต่ปี2500พู้นน่ะ
ครับ
500 500ตั้งปี 2500
โอ้ก็คือว่าสถานที่แห่งนี้เขามาได้โชคได้ลาภกัน
อืม เขาเจ้าเข้ามา
ใช่ไหม
เขาเจ้าเข้ามา
กี่งวดนะแม่
7 งวด เขาเจ้าเข้ามาลูบอยู่นี่ แต่แม่ก็บ่ได้สนใจอิหยัง
มันเป็นที่ส่วนบุคคลแม่ก็เลยไม่ให้เข้ามา
บัดนี้แม่เลยบ่ให้เข้ามา
โอ
บัดนี้พว้กโตว่าไปชัยภูมิแม่ก็เลยบอกบ่ต้องไปดอกของเราก็ได้ว่าจั่งซี้นะ
ของเราก็แม่นใช่ไหม
ของเราก็แม่นคือกัน
แม่นเออ
<laughs>
แต่ว่าบ่ให้ผู้ใดเข้ามา
บ่ได้มาจักเที่ยเนาะหม้องนี้เนาะ
อืมอืม บ่เคยมา
อืม
แต่กี้นั่น มาปลูกกันของอยู่นี่ผีบ่ให้รดน้ำแม่นบ่
โอ
บ่ให้รด้น้ำ ผีว่าบ่ต้องรด
เอ้า
ครับ
ถ้ารดไป ลูกเล็กเด็กแดงเขาสิเปียกหั้นนะ
เอาสิเปียกเบิดว่าติเปียกหมด
โอ้ขนาดนั้นเลยเปล่าแม่
เขาสิเปียกหมดเขาบ่ให้รด
เอาเด้อโอปอพร้อมไป
อืม ฮะ
เอาแล้วดิ
อะมาทำพิธีเลยครับผม
อืม
ขอ
อืมเด้อขออนุญาตเด้อ
ขอเพิ่น
ครับ
เพิ่นให้โชคให้ลาภ
ขากล้องเบิกทรัพย์เป็นอะไรเนาะ <chuckles> สงสัยต้องได้ซื้อใหม่แล้ว
อ๋อเป็นหยังบุนี่
หัก
แม่เอาแป้งมา
แปลงให้เพิ่น เพิ่นเป็นเจ้าแม่เรา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปะมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังปราทังกมตุโนพันเตสินธรรมจาริเยปะมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังปราทังกมตุโนพันเตอาจาริเยปะมาเทนะทวารัตเย นะกตังสัพพังปราทังกมตุโนพันเตสาธุคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ นะโมตัสสะวิการะโพยังอัตถิโรติสาธุกันโยสาธุโนกาสา วันทามิพันเตกติโยติ กันโยสาธุโนกาสาวันทามิพันเตคติโยติ กันโยสาธุโนโอกาสาวันทามิพันเตคติโยติ สาธุเด้อ เจ้าแม่และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นใหญ่ในสถานที่แห่งนี้ เจ้าแม่ที่มีฤทธิ์มีเดชที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย และสิ่งที่มองบ่เห็นที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้ามาขอเปิดโชคเปิดลาภ อยากเอาตัวเลขตัวดี ไปซื้อวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ขอให้ท่านเมตตาให้สามตัวตรงๆ สองตัวล่าง สามตัวนี่ท้ายรางวัลที่ 1 สองตัวนี่คือเลขล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ถืก ลูกหลานสิขอสามงวดติด ถ้าถืกสามงวดติด ลูกก็สิเลี้ยง งวดชนงวด งวดแรกก็สิเลี้ยง ผลหมากรากไม้ ผลไม้ ของหวาน ขนมหวาน น้ำหวาน ของกินของอยาก ให้เจ้าแม่ไปแจกจ่ายลูกยายหลาน แต่ว่าขอให้ลูกสำเร็จก่อนเด้อ งวดนี้ขอมาตั้งทุนตั้งฮอย บ่ขอหลาย ขอรบกวนสามงวดติด ข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดขุมทรัพย์ให้ข้าพเจ้า ให้ตัวเลขมาเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองในยุคนี้สมัยนี้เวลานี้ ขอให้เปิดคลังสมบัติให้ได้เงินแสนเงินล้านด้วยนะโมพุทธายานาจาริติ อุอิอิปริวันตัง ภันเตสังโฆ นะโมพุทธายะ กุกกุกกักกัก ข้าพเจ้าขออาราธนา โอครุครุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าแม่มาประทับ ณ ต้นไม้แห่งนี้ โปรดเขียนสามตัวตรงให้ข้าพเจ้า โอมคุรุคุรุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ มาอวยชัยให้ข้าพเจ้าสำเร็จ โอมคุรุคุรุ ข้าพเจ้าขอเชิญเหล่าเจ้าที่เจ้าฐานทั้งหลายมาเป็นสักขีพยาน หากถืกข้าพเจ้าสิเลี้ยงให้ท่านทั้งหลายด้วยผลไม้เก้าอย่าง ขนมหวาน น้ำหวาน หลากสี มาประเคนให้ ขอให้ถืกงวดวันที่ 1 เด้อ ธันวาคม 2568 สาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เอาธูปมาหน่อย ธูป
ข้างหลังครับ ข้างหลัง ถ้าปิดไฟบอกนะ หรือว่าเปิดอย่างนี้เนาะ
ขออัญเชิญมานิมนต์มาเด้อ เอ้า เป็นจั่งใดน้อ อยากกินบ่ ผลหมากรากไม้ ขนมหวาน อยากได้ขนมให้เด็กเล็กเด็กน้อยก็มาบอกสามตัว ลูกหลานเพิ่นหลายเพิ่นว่า เด็กน้อยหลายหลายเพิ่นว่าเอาขนมมานำแหน่เด้อ ให้มันถืกซะก่อนพู้นแหล้ว ลูกหลานสิเอามาให้เด้อ เอาไปแจกยายเด็กน้อย โอ้ย อิ่มแน่นอนล่ะขนมหั่นน่ะ ให้มันถืกเลขซะก่อนแหน่แม่ ลูกหลานจั่งสิมีแนวมาให้ บ่มีเงินซื้อมาให้เด้ คันเลขเบอร์บ่ถืก เอามันถืกหมานๆ เด้อ ให้เขียนออกมาให้ลูกให้หลานโลด เอา สิลูบแป้งเอาเด้อ เขียนขึ้นงามๆ อย่าให้ผิดให้เพี้ยน เป็นสามตัวสองตัวไปโลด ไฟฉายบ่แม่
นี่ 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 นี่นะแม่นี่
ใช่แล้วแม่ เออ บ่เห็นหุงปานใด
ให้ปิดไฟไหม
ปิดไฟ
ปิดไฟบ่ ปิดก็ได้
ปิดนะ
สิได้ส่องไฟฉายเห็นหุง เออ ลูกเขียนลงไปนี่ ให้ไทบ้านที่เมืองเพิ่นถืกนำเด้อย่าเอ้ย ปีใหม่แล้ว
เห็นบ่ทีนี้
ขอโชคขอหมาน ขอเงินกินปีใหม่ นี่ละ จากไปนี่ไปให้ลูกให้หลานได้เงินได้ทอง เปิดไฟหรือโอปอกัน
เปิดไฟดู เปิด
แม่หลบหน่อยครับ
บังหม่องกลางเนาะปู่เอ้ยบัดนี้ บังตัวกลาง มันสิบังตัวกลาง
บังไป
บังตัวกลาง
กลับหัวเนี่ย
แม่ก็เห็นเลขเก้าอยู่ทางข้างๆทาง
มันขึ้นเก้า ที่แรกมันขึ้น 97 บาดนี้มันขึ้น 487 บาดนี้มันมา 407 ยางไม้มันซึมออกเรื่อยเนาะ แดงจึ่งครึ่งพุ้นเด้ บ่แม่นเลือดพุ้นเด้พี่น้อง ต้องปิดไฟจักหน่อยจั่งสิเห็น นี่ล่ะพี่น้อง ตัวนี้ 4 ตัวนี้ 8 เบิ่งจั่งหนึ่งคือ 0 แต่ว่าตัว 7 นี่ชัด เดี๋ยวสินำฮอยเก่าให้เบิ่งเด้อ สินำหรือสิมาส่องเอา
ส่องเอาดีกว่าครับ
มาส่องแล้วเนาะ อ่ะ ขอมาส่องเบิ่ง
เอาเห็นเป็นตัวไหนครับผม ยกให้ FC ดูหน่อย
นี่ละ
นี่นะครับผม ขอกลางดึก
แต่ว่าเลขล่างน่ะสองตัวน่ะ 97 ขึ้นก่อนหมู่
เก้า
97 ขึ้นก่อนหมู่ แม่ก็เห็นบ่ เลข 9 น่ะขึ้นก่อนหมู่ ชัดบ่เนาะ ชัดบ่ล่ะ
ชัด ชัดอยู่ครับ
เดี๋ยวบ่ชัดเดี๋ยวมาจี้ใหม่
นี่นะครับ ชัดอยู่ เดี๋ยวนิ่งๆ ครับ เออ อย่างนี้นิ่งๆ ไว้นะครับ นิ่งแป๊บนึงนะครับ
ถ่ายรูปไว้เบิ่งนำแน่
นี่นะครับ
มันสิบังหม่องนี่แหละพี่น้อง ที่แรกเป็น 8 บาดนี้มันสิส่งเป็นเลข 0 บังตัวกลาง
ครับ
อยากบังตัวกลางเด้อ แต่ว่า 97 น่ะ เห็นแต่ขึ้นที่แรกขึ้นก่อนหมู่เลย
ครับ
เขามาเบิ่งใกล้ๆ ก็ได้นะ
ครับผม ไหนยกให้ดูอีกรอบหน่อยครับ ครับ
ยังอยู่คือเก่านี่
โอ้โห ได้มาแล้วนะครับผม
เห็นบ่ค่ะ
487
ครับ
ข่อยเห็นบ่
เห็น เห็น เห็น
47
ชัดบ่ล่ะทั้งพุ่น
ชัดครับ เอา เดี๋ยวจะพาไปดู
ผีแม่หยังท้องกลมเนาะ เจ้าแม่ เจ้าแม่เด้อค่ะ ก็สิเป็นเจ้าแม่อยู่นี่ แต่ว่าให้เบิ่งเอา
เห็นเป็นตัวไหนนะครับ
คักคักพุ่นน่ะ มันแม่น 407 แต่ว่าเลข 4 ยังคักนี่